สวนลุงพงศ์ มินิซู โอ้น้องเป็ดเต็มเลย นี่มาแล้วนะครับน้องหมูเด้งนะฮะ โอ้ โอ้ โอ้
หน้าติดฉัน หลังติดเธอกำลังฮิตเลยไม่นั่งเรอคนดี
สวัสดีครับแฟนๆรายการทรงกลดวาไรตี้ วันนี้ทรงกลด พาแฟนๆมา ชมอะไรที่แปลกๆที่กำลังติดเทรนด์ฮิตอยู่ผู้คนมาเยอะมากเดี๋ยวจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวตามทรงกลดกันไปเลยครับทุกๆคน สวนลุงพงศ์ มินิซู เรากำลังจะไปซื้อบัตรเข้าชมกัน คนเยอะ ต่อคิวยาวเลยทุกคน ซื้อตั๋วกันก่อน คนเท่าไหร่ครับพี่
100ค่ะ
ผู้ใหญ่คนละ 100 คนละ100
ใช่ค่ะ
บาททุกคน
คนละ 100 บาท แล้วก็จะได้คูปองคนละหนึ่งใบ สามารถแลกเป็นเซตอาหารสัตว์ได้หนึ่งคูปองต่อหนึ่งอย่าง
อ๋อหนึ่งคูปองต่อหนึ่งอย่าง
จะหนึ่งคูปองต่อหนึ่งกระป๋องหรือหนึ่งแก้ว
อ๋อครับ200 บาทคนละ100 บาทคูปองเขาเนี่ยไปแลกเครื่องดื่มได้นะทุกคน
1,800 ค่ะ
ขอบคุณครับ คนเยอะคนเยอะทุกคน บรรยากาศครับข้างในอ้าวอันนี้คุ้นหน้าสวัสดีคุณบุตรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้คุณบุตรก็มาวันนี้นะฮะ
มาดู
มาดูอะไรเอ่ย
หมูเด้ง
ฮะ
หมูโดดเด้งน่ารักน่ารัก
หมูโดดเด้ง
อืม
โอ้นี่นะฮะนี่วันนี้คุณบุตรเขาจะพามาชมหมูโดดเด้ง ล่มฟรีป่ะ
ล่ม
สำหรับคนที่เขา ร้อนๆเนาะ
เอาป่ะ
คุณบุตรจะเอาป่ะไม่เอาอะไม่เรา รับวิตามินซีสักหน่อย นี่เข้ามาปุ๊บก็จะเจอเลยนี่นี่ นี่น้องแพะ
น่ารัก
น้องแพะนี่
น่ารัก
น้องแพะน้องแพะนี่น้องแพะทุกคน น้องแพะทักทายแล้วเนี่ยฮะ
มีนกด้วย
นี่โอ้นะฮะ นี่ที่ ตรงนี้คือสวนลุงพงใช่ไหม
สวนลุงพงมินิซู
สวนลุงพงมินิซูโอ
เป็นสวนสัตว์เล็กๆมีสัตว์เยอะ
้ โอ้ โอ้
มีน้องเป็ดน้องแพะหมู
ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ใช่ไหม
ใช่
ที่ว่าเขาหมูอะไรหมูโดดเด้งใช่ไหม
หมูโดดเด้ง
โอ้เดี๋ยวตามคุณบุตรไปเลยนะฮะนี่ โอ้บรรยากาศเขาร่มรื่นนะทุกคนนี่ มีสระน้ำมีเป็ด มีลำธารสวยๆมีกังหันน้ำด้วยมีน้องเป็ดด้วยนี่นะฮะ โอ้น้องเป็ดเต็มเลยนะฮะ โอ้น้ำใสเขียวเลยนะฮะเขียวมรกตเลยนะทุกคนบรรยากาศภายในสวนลุงพงเนี่ยนะฮะได้ถ่ายบรรยากาศมาให้กับ แฟนๆรายการทรงกลดวาไรตี้รับชม ถึงความสวยงาม ในสวนลุงพงที่อำเภอแม่ริมแห่งนี้นะฮะ โซนตรงนี้ก็จะเป็นโซน เขาเรียกว่าโซนนกนี่นกต่างๆมากมายนะฮะ นี่ โอ้นี่ฮะ มีนกหลายพันนะฮะ โอ้ นกยุงนะฮะนี่นกยุง นกยุงหลายตัวเลยนะทุกคนนี่ นะครับมีนกยุงมีแพะนกยุงตัวนี้สวยดีทุกคนสีน้ำเงินนี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่เข้ามาทักทายด้วยทุกคน โอ้ นี่ นกยุงยังไม่ลำแพนนะฮะนี่ เข้ามาทักทายนะฮะ พาทุกคนไปชมหมูเด้งกันก่อนที่ทุกๆคนเนี่ยกำลังแห่แหนหลั่งไหลกันมารับชมความน่ารักของน้องเดี๋ยวตามสุกดไปเลยครับ บรรยากาศสวยงามครับสวยงาม มีสวนดอกไม้สวยๆนี่ นะฮะนี่คือบรรยากาศผู้คนก็มา รอชมการแสดงของน้องหมูกับน้องแพะ นะฮะวันนี้เนี่ยฮะคือบรรยากาศโดยรอบๆที่สวนลุงพงแห่งนี้นะนี่ผู้คนเข้ามานั่งรอกันเต็มแล้วข้างบนนะฮะเพื่อที่จะมารับชม ความน่ารักนะฮะของน้องหมูเด้งนะฮะแล้วก็ น้องแพะนะฮะ นี่
นี่ตรงหัวใจสวย
ไหน โอ้นี่นะฮะ บรรยากาศโดยรอบๆนะฮะความสวยงามนี่
สวนดอก
มีสวนดอกไม้ให้ชม
นี่ป้ากำลังปลูกนี่เนาะ
ใช่ เนี่ยนะครับคนกำลังโอ้รอรับชมกันเต็มเลย นี่เขารอชมน้องหมูเด้งนี่น้องหมูเด้งกัน
นี่ไงนี่ไง
ฮะ ตรงนี้ไงนี่ไงที่เป็นรางที่ว่าเดี๋ยวน้องหมูเขาจะเดินมาเป็นแถวตรงนี้แล้วก็มาโดดลงน้ำตรงเนี้ยนี่ผู้คนมาเยอะแยะมากมายเลยเพื่อมารับชมความน่ารักของน้องหมูเด้งแม้กระทั่งคุณบุตรเองนี่คุณบุตรก็งอแงอยากจะมาชมน้องหมูเด้งนี่คุณบุตร
อยากดูอยากดูมาก
สมใจยัง ฮะ
อยากดูมาก
<laughs> นี่นะฮะวันนี้ทรงกฎก็เลยพาแฟนๆนะฮะมา ชมนะฮะความน่ารักของน้องหมูเด้งกันนะฮะนี่ตอนนี้เขากำลังนั่งรอเขาจะมี3รอบนะทุกคนนะฮะ อันนี้ที่เราจะพาทุกคนมาชมนี่คือรอบบ่าย 3นะคุณบุตรเนาะ เนี่ยนะฮะบรรยากาศที่ ทุกๆคนกำลังมานั่งรอชมความน่ารักของน้องหมูเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะฮะแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่แล้วก็แปลกใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่ริมแห่งนี้นะครับ อันนี้น้องไก่แคะนะทุกคนนี่ไก่แคะนี่ ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นรางทางเดินที่ น้องหมูก็แล้วก็น้องแพะเขาจะเดินมาทางนี้นะทุกคน เดินมาตรงนี้นะฮะเดินพอเดินมาปุ๊บเขาก็จะมากระโดดลงน้ำตรงนี้นะฮะนี่เดี๋ยวเขาก็จะโดดลงสระตรงนี้นะฮะแล้วก็นี่ผู้คนมารอรับชมกันเยอะแยะมากมายเลยนะฮะนี่โอ้นี่นะครับ นะฮะ นี่
เตรียมตัวเนอะ มาแล้วเดี๋ยวน้องหมูทยอยออกมากันแล้ว รอแป๊บหนึ่ง โอเค let's go let's go ไหนเอ่ยไหนเอ่ย โอ้ นั่นไงนั่นไง โอ้ coming coming over there you see And mini pig coming, you see, oh, very nice, why so many? น่ารักทีเดียว มาโอ้ยอะไรจะเยอะแยะขนาดนั้นเด็กๆยังนับดูซิมีกี่ตัว นับทันไหม ตัวนี้ขอตัวแรกตัวแรกกระโดดงามๆแล้วตัวแรกขอสวยๆสักหน่อยสวยๆหน่อยเลย one two three โอ้โห very nice second coming coming one เอาไป โอ้โห ตัวนี้กระโดดสวยมากไปโอลิมปิกได้เลยสไลด์สไลด์สไลด์มาเรื่อยๆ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 ไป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  โอ้โห นับไม่ทันเลยมีทั้งหมดกี่ตัวไม่รู้ อะไรจะเยอะแยะขนาดนี้มามามา เอาดูไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวมีอีกรอบหนึ่งรอบ4 โมงเย็นดูแล้วดูอีกโอ้โหตัวนี้สวยมากสวยกว่าทุกตัว ตัวนี้ว่าไงว่าไงโอ้โห ตัวสุดท้ายแล้ว โอ้โห very good very good jumping ยังเหลือสี่ตัว ยังเหลืออีกสี่ตัวค่อยๆมา รางวัลรางวัลสำหรับที่มาแล้วให้รางวัลก่อนเร็วให้รางวัลก่อนเร็ว ตัวอีกสี่ตัวนี้เดี๋ยวช้าๆไม่ได้รางวัลเนอะ เออช้าอยู่นั่นไม่ได้รางวัลเนอะมาเลยมาเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห โอ้ มาแล้ว
มาแล้วนะฮะนี่
เตรียมตัว
น้องหมูเด้งกำลังเดินมาแล้วเนี่ยนะฮะมาแล้วเนี่ยนะฮะ
มา แล้วเดี๋ยวน้องหมูทยอยออกมากันแล้วเด็กๆรอแป๊บนึง
โอ้ มาแล้วนะครับ
โอเค let's go let's go
มาแล้วมาเป็นทีมมาแล้วนำทีมมาแล้วนะครับนี่ ออกมาแล้วนะครับ
ไหนเอ่ยไหนเอ่ย
มาแล้วนะฮะมาแล
โอ้ นั่น้ไงนั่นไง
ว
โอ้
นี่มาแล้วนะครับน้องหมูเด้งนะฮะ น้องหมูเด้งมาแล้วทุกคน น้องหมูเด้งมาแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่น้องหมูเด้งมาแล้วนะครับนี่โอ้มาแล้วนะฮะมาแล้ว มาแล้ว โอ้ มาแล้วนะฮะโอ้ โอ้ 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 โอ้มาเป็นแถวเลยทุกคนโอ้นี่นะฮะนี่นะฮะ โอ้นี่นะฮะน้องหมูเด้งโอ้ ชนแล้วนะฮะตอนนี้ <laughs> น้องหมูเด้งเบียดเสียดกันแล้วนะฮะโอ้เบียดเสียดแล้วนะฮะโอ้นี่นะฮะ โอ้นี่นะฮะ นี่โอ้ โอ้โอ้ โอ้ นี่นะฮะนี่คือความน่ารักของน้องหมูเด้งนะทุกคน วันนี้ได้นำภาพบรรยากาศความน่ารักนะฮะของน้องหมูเด้งเนี่ยมาให้กับทุกๆคนเนี่ยได้รับชมกันนะครับ พอน้องหมูเขา กระโดดลงมาเสร็จนะทุกคนเขาก็จะมีการให้อาหารตรงนี้นะฮะ
ระวังนิ้วมือนะระวังนิ้วมือด้วย
เนี่ยนะฮะ เนี่ยเขาก็จะมาให้อาหารกันเนี่ยน้องหมูโดดหลังจากที่น้องหมูเขาโดดลงน้ำแล้วนะทุกคนนะ
นิ้วไม่ไหม้นะครับนิ้วไม่ไหม้เอาแต่ระวังเนี่ยพอ นิ้วไม่ไหม้
นี
เอาแต่ขนมปัง่กับแครอทเราจับเม็ดเดียว
นี่นะฮะ โอ
จับเม็ด้เดียวอย่างนี้นะเขาหย่อนลงไป
นี่นะฮะ นี่คือความน่ารักของน้องหมูนะทุกคน
ระวังนิ้วไว้หน่อยนะ โอเคเดี๋ยวขอทางหน่อยนะ ขอทางหน่อยนะตรงนี้นะ ขอทางหน่อยนะ เดี๋ยวขอทางตรงนี้หน่อย ตรงนี้หน่อยนะคะเดี๋ยวน้องหมูจะกลับบ้านนะโอเคพร้อมแล้วพร้อมแล้วเตรียมถ่ายไว้เลย one two three ไปกลับบ้านเลย bye bye bye
ตอนนี้น้องหมูกลับบ้านแล้วนี่ฮะ
bye โอ้โห น่ารักมากเลยนะห้ามหนีเที่ยวไปไหนนะห้ามหนีเที่ยวด้วย เด็กเข้าบ้าน ห้ามแวะข้างทาง บ้านอยู่ไหนจำให้ได้เนอะไปต่อกันเลยมา
หลังจากที่ เราชมน้องหมูแล้วตอนนี้เรามาชมน้องแพะกันนะทุกคน นี่บรรยากาศเมื่อกี้เราชมน้องหมูนะฮะ ตอนนี้เราก็มาชมน้องแพะนี่นะฮะนี่น้องแพะออกมาแล้วนะทุกคน นี่นะฮะ อันนี้จะเป็นความน่ารักของน้องแพะนะทุกคน มาแล้วนะฮะ
โอ้เก่งมากเลยเก่งมากเลยนะ เยี่ยมเยี่ยม กาแฟมากาแฟมาเลย ขบวนพาเหรดน้องแพะนะสูงที่สุด4 เมตรนะอะไรท่านบอกโอ้ไม่มีอะไรกั้น ทำไมเดินได้ยังไงทำไมน้องเก่งจังเลยเก่งสิครับเพราะว่าน้องเป็นแพะภูเขาเนาะ แพะตระกูลแพะนี่คือเป็นแพะภูเขานะครับหน้าผาต่างๆสูงแบบนี้เขาก็ติดมาแล้วนะเพียงแต่ว่าเราไม่สามารถยกหน้าผามาได้เรายกไม้มาตรงนี้ให้ทุกท่านได้ดูกันแค่นั้นเองนะ
นี่มีอีกสองตัว
โอเคน้องกาแฟโก้
น่ารักขนาดเลย
กาแฟโกโก้มาแล้วก็ตามมาด้วยอะไร
คุณบุตรกำลังชมน้องแพะนะฮะ
มอข้าแล้ว
ชมน้องแพะปีนอยู่นะฮะ
ทีนี้
น่ารักขนาดเลย
นี่ นี่น้องแพะนะฮะ
มาแล้ว 1 2 3 4ถึงแล้วมารางวัลต้องตัดเลยทีนี้รางวัลอยู่ไหนเอ่ย
อันนี้ฉายเดียวอันนี้ฉายเดียว
แล้วก็มีใครออกเจรางวัลไหมมาเลยมาเลย
<laughs>
นี่ตัว
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆข้างหลังเริ่มไม่ไหวแล้ววันนี้บอกโอ้โหวันนี้อาหารเยอะเหลือเกิน
เดินแบบสง่าเลยนะ
เดินสี่ตัว อะไรลูก มาแล้วลงมาแล้วดูสิสีขาวนี่น่ารักมากเลยดูสิหน้าเขาเหมือนรูปใบโพเลยนะ ดู หัว ตัวนี้ทำอะไรเอ่ย โอ้โห ไปแล้วบ้านเขากลับบ้านกันหมดแล้วเนอะมา เร็ว เอาเด็กๆช่วยกันเรียกลงมาหน่อยเร็ว เร็วๆที่กัน มาเร็วลูกลงมา ข้างบนยังมีกระต่ายนะครับกระต่าย
เดินโชว์เสร็จรับรางวัล
มีอะไรอยู่ห้องกระต่ายไหมเอ่ย
น้องแพะเขาเดินโชว์เสร็จแล้วเขามารับรางวัลนะทุกคนนี่น้องแพะโอ
มีไหมน้องท่านใดอยู่ห้องกระต่ายไหม โอเค้
มารับรางวัลกันเป็นแถวเลยนะ
ไปหากระต่ายก่อนแล้วแล้วก็ข้างบนนั้นก็มีหมูแคระนะครับนะ
นี่ น้องแพะกำลังมารับรางวัลอยู่นะนี่โอ
รางวัลคูปองนะครับค่า
้ นี่นะฮะ
อาหารบอกตรงๆว่าคุณไม่ทันเลย เข้ามาเลยครับเข้ามาหากระต่ายครับแต่ว่าเดี๋ยวน้องๆนะครับช่วยน้องๆเด็กๆเราระวังตัวนิดนึง เพราะว่าอาหารพวกนี้เนี่ยมันชอบเลี้ยงน้องๆน่ารักน่ารัก บอกตรงๆว่า ก็เลยพูดไปให้เต็มที่นะครับ
สวัสดีครับพี่ไก่ครับ สวัสดีครับผม รายการทรงกลดวาไรตี้ความสุขวิจัยวันนี้มาสอบถามพี่ไก่ นี่พี่ไก่เขาเป็นคนดูแลน้องหมูเด้งเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคนฝึกครับ
ที่คนฝึกเลยใช่ไหมฮะที่ว่ากระโดดลงน้ำจ้ำ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ตอนนี้กำลังเป็นฮิตที่ติดเทรนเลยครับพี่ไก่ ฝึกยากไหมพี่ไก่
ระวังมือน้องๆด้วยนะครับระวังมือน้องๆด้วยครับ
ยากไหมก็ เป็นยากหน่อย
เพราะว่าช่วงนี้กระต่ายของเรา
ยากพอสมควรเพราะว่าสัตว์ชนิดนี้มันเป็นสัตว์
ชอบเล็งน้องๆที่น่ารักน่ารักครับ
พื้นบ้าน
ชอบเล็ง
ครับ
น้องๆน่ารักน่ารักครับผม
IQ ไม่ค่อยสูงนัก
IQ จะไม่สูงก็เลยต้องใช้
ใช้ความพยายาม
จับได้ลูบได้ครับ
ความพยายามหน่อยเยอะครับโอ้นี่แล้วเขามีการแสดงแบบของน้องหมูแล้วก็น้องแพะเมื่อกี้วันหนึ่งมีกี่รอบครับพี่ไก่
แต่ว่าอย่าเอามือไป ใกล้ปากครับ
วันธรรมดาจะมี3รอบนะครับ 11 โมง
คือไม่ต้องแปลกใจนะครับว่ากระต่าย
11 โมง
บ่ายโมง
ของเราทำไมมันไป
บ่ายโมง
บ่าย 3
ลุมกันแล้วก็นอนอยู่เพราะว่ามัน
บ่ายสาม อ๋อสามรอบนี่ถ้าใครอยากจะมาชมความน่ารักของน้องหมูเด้ง แล้วก็น้องแพะมาได้เลยที่สวนลุงพงษ์
มาได้เลย มินิซูแอนด์คาเฟ่
มินิซูแอนด์คาเฟ่แล้วก็มาเจอครูฝึกชั้นเยี่ยมพี่ไก่ต้องขอบคุณพี่ไก่มากๆครับพี่ไก่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับครับยินดีครับยินดีต้อนรับนะครับมาเลยมาเลย
วันนี้มีเป็ดไหมคะ
เป็ด ตอนนี้เกินกำหนดของเป็ด เป็ดวันนี้วันหนึ่งโชว์ได้3รอบวันนี้เกิน3 รอบแล้วเราจะไม่ให้น้องเขา
อ๋อ
ออกมาเพราะว่าเรา save
ครับ save
สุขภาพของน้องเป็ดครับ
สุขภาพของน้องเขาแล้วก็หมายถึงว่าถ้าใครอยากจะชมเป็ดก็ต้องมาเช้ากว่านี้หน่อยนึง
ครับเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะเสริมมาอีกชุดหนึ่ง
นะฮะ โอ
นะฮะกำลังเตรีย้มฝึกอยู่
ครับผมนี่นะฮะ
นะฮะรวมทั้งจะมีเดี๋ยวจะมีห่านลอยฟ้าอีก
ห่านลอยฟ้า
ครับ
เนี่ยคือความน่ารักของน้องๆทรงกลดเองได้มาชมแล้วเมื่อกี้นี่มีเป็นความตื้นตันใจอย่างมากเลยนะฮะมีความสุขเห็นน้องๆเดินเรียงกันเป็นแถวมันได้มีความสุขมากๆนี่คนฝึกอยู่ที่นี่คนนี้เองนะฮะใครอยากจะมาชมความน่ารักของน้องๆก็มาได้นะไม่ไกลไม่ไกลนะฮะจากเชียงใหม่มาอำเภอแม่ริมนี่ก็แค่20 โลเนาะ
ครับครับ
20 โลมาถึงตรงนี้20 โลแล้วก็มาเจอกับพี่ไก่อยู่ตรงนี้แล้วก็มาเจอกับน้องหมูเด้งน้องแพะน้องกระต่ายน้องหมูแคะโอ้โหมีความสุขครับทุกคนมีความสุข
ครับ โครงการที่เราตั้งไว้ยังมีอีกนะประมาณ
ครับ
4-5 รายการ
4-5 รายการ
เดี๋ยวจะมาเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวมาเรื่อยๆแวะมาเที่ยวกันนะที่สวนลุงพงษ์
มินิซูแอนด์คาเฟ่ครับแม่ริมเชียงใหม่
มินิ โอเค
ครับ
ตอนนี้พาทุกคนมาดูน้องกระต่ายนี่ทุกคน โอ้น้องกระต่ายเยอะแยะเลย ลูกกระต่ายตัวเล็กๆเขาเรียกว่าเด็กอ่อนเด็กอ่อน โอ้เด็กอ่อนเนี่ย เนี่ย
คือสัตว์ที่อยู่ของมือของในมือของท่านผู้ชมนะครับ
ระวังมือระวังมือ
สามารถแลกเครื่องดื่มได้
พามาดูหมูแคะทุกคนมาดูหมูแคะกันโอ้หมูแคะเพียบเลยหมูแคะเติมเลยนี่น้องหมูโอ้ยน้องหมูเพียบเลยน้องหมูเยอะแยะเลยโอ้โหนี่น้องหมูโอ้นี่น้องหมูเพียบเลยโอ้ <laughs> เยอะแยะเลยน่ารักนี่คือความน่ารักของน้องหมูนี่เขาฝึกมานะเมื่อกี้เขาเดินเป็นแถวแล้วนะแล้วก็เขาแข่งกันกระโดดลงน้ำโอ้โหนี่เป็นอะไรที่ไฮไลท์มากๆเลยเป็นความน่ารักของน้องหมูหมูเด้งนี่น้องหมูเด้งอันแต่ว่าอันนี้คือน้องหมูแคะ
ตะกี้ที่โชว์นี่อายุ5 เดือน แต่บอกว่าอันนี้กี่เดือนแล้วหมูเนี่ย
เหรอ ก็น่าจะเป็น น้องลูกหมูลูกหมูนี่นะฮะ
เดือนอะไรเงี้ยมั้ง ต้องเอามาฝึกกัน
ใช่เขาจะต้องเอาตั้งแต่ตัวเด็กๆอย่างเงี้ยมาฝึกเพื่อที่จะ มาแสดงให้คนรับชมกันแบบเมื่อกี้เนี่ยนะฮะนี่ น้องหมูน่ารักมากเลยทุกคนนี่ที่อำเภอแม่ริมสวนลุงพงแห่งนี้นะ ฮะนี่คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่อีกที่หนึ่งที่เป็นไฮไลท์สำหรับน้องหมูเด้งที่กระโดดน้ำโชว์เนี่ยนะฮะน้องหมูเขาน่ารักมากเลยนี่โอ้ ดิน้องหมูอ้วนนี่มีไอจูด้วย โอ้ดิไอจูน่ารักมากเลยนี่เห็นไหมโอ้เนี่ยนี่คือความน่ารักของน้องๆนะทุกคน มีความรู้สึกว่า มันชุ่มชื่นใจจังเลยนะฮะเห็นความน่ารักของน้องๆเนี่ยนะนี่น้องหมูเด้งนี่หมูเด้งตัวจริง ผมหมูเด้งตัวจริงอยู่นี่ครับบอกลูกนี่ผมหมูเด้งตัวจริงอยู่นี่นะครับเดี๋ยวบอกเขาลูกนะ นี่นะฮะนั่งพักสักแป๊บหนึ่ง จิบน้ำเป๊ปซี่เย็นๆทุกคน นี่เป็นเมนูอาหารเขาก็จะมีพวกทอดๆขายอยู่นะทุกคนแต่อาหารหลักๆยังไม่มีแต่เขาจะมีแต่เป็นของทอดนะจะมีอย่างปอเปี๊ยะทอดอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็จะมีไก่ชุบแป้งทอดอะไรพวกเนี้ยมีนะ ครับ วันนี้ ทรงกลดพาทุกๆคนมาชมความน่ารักของน้องหมูเด้งและก็น้องแพะแล้วก็น้องกระต่ายแล้วก็ดูความสวยงามของสวนลุงพงศ์มินิซูที่อำเภอแม่ริมเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าแฟนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กำลังใจกับรายการทรงกลดวาไรตี้ความสุขอยู่ที่ใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย